ไปตกอยู่ที่ตลาดตามจากกรุงเทพพี่ทิม
อยู่เลยเดี๋ยวเราขึ้นรถแห่
เขาเขาตามมาหาพี่ทิมที่นี่
พี่พี่เก่งผมถ่ายข้างล่างดีกว่า
เป็นไงน้องรู้สึกไงคะตื่นเต้นไหมหมูแฮม
แม่มองกล้องดิ
หมูแฮมถึงพี่ทิมแล้วกันทุกคน
ไม่เป็นไร มองกล้อง หนึ่งสอง
เก็บตกหมูแฮมมาจากวัดคริสต์ค่ะ
เลยลูก มานั่งรถมาบ้านอยู่นี่
อย่างนี้พี่เก่งคือพวกผมมากำลังจะออกรถแล้วเขาเขาขอมาด้วยเราก็นึกอยู่นี่บอกที่ไหนบอกมาจาก
เดี๋ยวกลับกับพี่นินจา พี่เดียมหัวล้อพี่เดียมหัวล้อ หมูแฮมอย่าหนีไปไหนเด้อจะกลับบ้านพร้อมกัน เรา เราพี่ดิมน่าจะขับรถแห่ แห่รอบใช่ไหม ก็ อ่าพี่ดิมแห่เสร็จแล้วก็น่าจะอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน อยู่ที่วัดเพชรค่ะ
คุณทีม
เดี๋ยวพี่ดิมจะไปแห่รอบแล้วก็จะกลับมาเดินอีกคุณก้าเบอร์สองหน่อยเร็ว
เบอร์สองครับเบอร์สองวันวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับเป็นวันเลือกตั้งแล้วนะครับเลือกนายกอบจ จังหวัดสมุทรสงครามกาเบอร์สองนะครับบัตรสีชมพูครับ
เสียงของสสก้านะคะทุกคน มาตามพี่มา เดี๋ยวสักครู่นะคะคิดว่าอ่าพี่ทิมก็คงจะลงมาเดินหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เรา ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ วัดเพชรค่ะ พิมพ์เบอร์โทรไว้เดี๋ยวตัวเองหาอย่างพี่ไป อ่ะพิมพ์ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เนาะ เดี๋ยวพี่ทิมจะขับรถแห่นะคะทุกคนปานี่มาตลาดคนเดิน มาเดี๋ยวอ่าผู้ทิมจะขับรถแห่นะคะแห่รอบนะคะแห่รอบรอบอ่าแม่กอง ไป มาเร็ว ตามพี่มันไป ระวังรถเข้าใจรถมาแฮม ขึ้นค่ะขึ้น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  มาแฮมมา
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดเพชรที่เคารพรักทุกท่านเข้าใจว่าดึกแล้วครับก็จะไม่ใช้เสียงให้ดังมากจนเกินไปนะครับแต่ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่ผมจะได้มาพบปะพ่อแม่พี่น้องแล้วครับ
ขึ้นมาเลย
ขอแค่ทีมกล้องนะครับ
วันนี้ผมมาอยู่กับ คุณเก่งนะครับคุณเก่งนันทิยาลิขิตอำนวยชัยครับผู้สมัครนายกอบจ ที่อยากจะมาเปลี่ยนแปลงสมุทรสงครามนะครับส่วนซ้ายมือของผมสสของท่านครับคุณกล้าอนุภาพครับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะใช้เสียงให้ดังมากจนเกินไปเพราะว่ารู้ว่าดึกมากแล้วนะครับแล้วก็ไม่อยากจะรบกวนทุกท่านที่กำลังกินข้าวพักผ่อนกับครอบครัวนะครับแต่ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่
ขึ้นได้ไหม กลัวร่วงพี่กลัวตัวเองร่วง
ผมจะได้มาพบปะกับพี่น้องชาว
พี่พี่จะขึ้นเหรอ
ฮะ
สมุทรสงครามแล้วก็เลยอยากจะขอใช้โอกาสนี้แค่สิบนาทีครับสิบนาทีแล้วเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าใจแล้วก็ให้โอกาสผมมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องชาวหน้าวัดเพชรอีกครั้งนะครับสวัสดีข้าวต้มแห้งสวัสดีฝั่งขวานะครับใช้เสียงเบาๆไม่มากครับสิบนาทีเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้หาเสียงแล้วก็อยากจะขอพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสงครามขอบคุณที่โบกไม้โบกมือให้กำลังใจพวกเราขอบพระคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยขอบคุณทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับขอบคุณมากใช้เสียงไม่ดังมากครับเพราะว่าดึกแล้วแล้วก็ทุกท่านกำลังพักผ่อนกับครอบครัวก็จะใช้เสียงแบบรับผิดชอบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้หาเสียงกันแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้อยู่กับทั้งคุณเก่งแล้วก็คุณกล้านะครับคุณเก่งก็คือผู้สมัครนายกอบจหมายเลขสองขอบพระคุณมากครับพี่ครับฝั่งซ้ายสุดนะครับก็คือสสของทุกท่านนะครับสสอนุภาพของพรรคประชาชนนะครับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับเเดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนครับเดี๋ยวรถจะติดนะครับเพราะว่าคนข้างหลังเต็มเลยต้อง
ไม่พี่จะขึ้นเหรอ
ให้พี่เปิ้ลเดินหน้าเลยพี่เปิ้ลไม่ต้องชะลอ
ขออภัยนะครับพี่ครับขอ เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆเลยบอกพี่เปิ้ลไปเรื่อยๆ
โทษนะครับพี่ขอผมไปแป๊บเดียวเดี๋ยวจะได้รถจะได้แห่ติดต้องขออภัยจริงๆครับพี่ขอบพระคุณมากเลยอ่าสวัสดีทุกคนที่โบกไม้โบกมือนะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้วยนะครับปกติผมก็มากินข้าวที่นี่อยู่บ่อยนะครับบางทีก็ขับจากกรุงเทพมากินข้าวที่นี่กินบะหมี่ที่นี่เยอะอยู่นะครับอยู่กับพี่เก่งครับวันนี้วันเสาร์แล้วนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้คูหาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับขอพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดหน้าวัดเพชรไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับกาหมายเลขสอง
พี่จับไว้แม่จะได้มั่นใจขึ้น โอ้แม่ลูก
กาหมายเลขสองครับพ่อแม่พี่น้องครับ
พี่เอาค้ำลำโพง เออเออโอเค
ขอบพระคุณที่ยกไม้โบกมือยกนิ้วโป้งให้เราพี่ขอคราวนี้ขอเป็นสองนิ้วก่อนนะพี่นะหนึ่งนิ้วเดี๋ยวพี่จะจำผิดเป็นกาหมายเลขหนึ่งนะจ๊ะกาหมายเลขสองจ้ากระเพาะปลาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอใช้เสียงเพิ่มอีกเล็กน้อยครับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับขออนุญาตใช้เสียงเพียงสิบนาทีสุดท้ายเดี๋ยวจะเลิกแล้วครับแต่ต้องขอ ขอความกรุณาบอกทุกท่านนะครับพี่น้องชาวเกษมสุขุมนะครับผมพิธา
พี่อย่าทิ้งไปใส่ลำโพงมากนะ
มาขอใช้สิทธิ์มาขอ